กลับมารับชมข่าวภาคดึก NBT กันต่อนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้า
ครับ
ซึ่งเป็นแสงสุดท้ายของปี 2567 นะคะ ที่บริเวณประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตค่ะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย แน่นอนว่านักท่องเที่ยวเยอะมากจริงๆคุณผู้ชมก็ต่างมาเก็บภาพความประทับใจ
อืมครับ
แล้วก็อธิษฐานขอพรว่าต้องพบเจอกับสิ่งดีๆ ตลอดปีหน้าปี 2568 นะคะ ไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
โดยบรรยากาศที่แหลมพรหมเทพค่ะคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหลายพันคน ทั้งที่เดินทางกันมาเองแบบครอบครัวจากต่างจังหวัด และแบบกรุ๊ปทัวร์ค่ะ เพื่อรอชมความสวยงามของพระอาทิตย์ตกแสงสุดท้ายในวันสิ้นปี 2567 ค่ะ ดวงอาทิตย์นะคะส่องแสงอร่ามเต็มท้องฟ้าสาดส่องแสงกระทบกับท้องทะเล จนทำให้ท้องทะเลนะคะ ดูเป็นประกาย ซึ่งสภาพอากาศก็เป็นใจค่ะ ถึงแม้ว่าในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ จะมีอากาศร้อนไปบ้างค่ะโดยนักท่องเที่ยวนะคะ ต่างก็จับจองพื้นที่กันตั้งแต่บริเวณหน้าลานด้านบนหน้าประภาคารกาญจนาภิเษกไปจนถึงด้านล่างส่วนของปลายแหลมพรหมเทพค่ะทำให้นักท่องเที่ยวนะคะ หลายคนก็อดใจไม่ไหวที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาเก็บภาพสุดโรแมนติกแบบนี้ไว้ค่ะ คู่รักหลายคู่นะคะ ก็เลือกที่จะมาชมแสงสุดท้ายสาดส่องที่ประทับใจ ดื่มด่ำกับบรรยากาศส่งท้ายปีแบบนี้ค่ะ และจากการพูดคุยกับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ได้เดินทางไกลมาจากจังหวัดยะลา ก็เดินทางมากับครอบครัวค่ะ และมาเที่ยวอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อมาเฝ้ารอชมแสงสุดท้ายที่แหลมพรหมเทพแห่งนี้ โดยเฉพาะค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักท่องเที่ยวหลายคนเองก็ต่างก็อธิษฐานให้สิ่งที่ไม่ดีนะคะ ที่เกิดขึ้นกับตนเองในปีนี้ให้หมดไปกับแสงอาทิตย์สุดท้ายของปี และให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ตั้งแต่พระอาทิตย์โผล่ขึ้นพ้นจากขอบฟ้าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปตามความเชื่อของคนไทยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าที่แหลมพรหมเทพนะคะ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกสวยที่สุดของไทย และติด1ใน10ของโลก เพราะที่นี่ลักษณะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ มองเห็นพระอาทิตย์ตกได้อย่างชัดเจนค่ะ และเห็นเรือท่องเที่ยวผ่านไปผ่านมาด้วย แน่นอนว่าใครมาภูเก็ตนะคะ ก็ต้องไม่พลาดมาชมพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่แหลมพรหมเทพ กับวิวต้นตาลที่เรียงรายเป็นทิวแถวกับแหลมพรหมเทพ ที่ยื่นตัวออกไปค่ะ ที่อยู่คู่กับแหลมพรหมเทพมาอย่างยาวนานนำสายตาสู่ทะเลกว้างที่รอรับแสงตะวันค่อยๆทอดตัวลงลับขอบฟ้าค่ะและเชิญชวนนะคะ คนที่มาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตค่ะ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเขาดาวระเบิดความมันข้ามปี ไปกับงาน Central Phuket International Countdown 2025 ค่ะ ที่ศูนย์การค้า Central Phuket พบกับศิลปินและดีเจชื่อดังมากมาย พร้อมกับตื่นตาตื่นใจไปกับการแสดงแสงสีเสียง และพลุสุดอลังการกว่า 2,000 นัดค่ะ และที่สุดพิเศษไปกว่านั้นนะคะ คือคอนเสิร์ตร้อนแรงจากเหล่าดีเจคนดังระดับโลกอีกด้วย และยังมีสถานที่ที่จัดงานเขาดาวอย่างที่หาดป่าตอง หาดการน หาดในหานหลายที่ที่น่าสนใจค่ะ ที่จัดกิจกรรมเขาดาวก็สามารถเลือกไปเขาดาวกันได้ค่ะ หรือจะไปสวดมนต์ข้ามปีเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตกันได้ค่ะ